เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ของเราเรื่องปวดสั่งทำอะไรกันนี่เล่นครั้งแรกกนเนี่ยอาจจะม่าคุยงก็ได้อะไรอะไรเหมือนมัดทิปันทิ้งคอรเับเขเอาไปห้าร้อยกูไม่คืบอกว่าโดนทอนตูงนะทอนสูงอะไรย่นไปไหนไปย่นเลย ี S <S ่มันเหมือนตูดแก่ย่างเือนดินเลมาไม่ดีนะไอ้แปงดินจับระเบียบสักคมใม่เข้าที่กแงเอาไว้เก like mm. ็บดีมึงจับแงมึงจับไปดีของมึงหรือของกูจับดีๆจับหัวมันนี่มาจับไอกูแล้วอย่างอย่าอย่ากดหัวนะจับหัวมันไว้ทำดีๆให้แปงตัวมันตัวทองทกเราไปไปไปดๆๆบยังตัวร้อยแล โอ้ยม hey, ี s <S oh. uh, ้อด ah. hey, ้วยเหรออ้าพี่เกเราต้องมี้อมีรำสิเราเกย์อหัวนวลมีร้อมรำจองเป็นะเร้อเป็นกระพับีนี้มึงมามองอะไรกูละมองอะไรกูร้องมึงมเหรออ้ามองเสพมากูก็อยากจะรู้ว่าเาอะไรเม่ิื่นเขอโวีเรื่องใหม่ไม่รู้อ เสภาเลย <Venus S 3> ไ,ไ,ไทยก็มีไทยเป็นไงอันนี้เสภาทไทยแล้วเป็นยังไหมลาก็มีเป็นงไงฮมึงจะมาสงสัเฮี่ยตอนนี้นะอยากรู้เดี๋ยวค่อยถามร้องเลย

ดังไปโอ๊ยมึงจะทำก่อนยังไงย่งรลวครูครูอาจารยมึงเรียกซังก็ซักระดูหัวมึกงกะดกหัวออกไปเดินไอ้เหี้ยเหมือนพ่าพ่อ,อ,อไปส่งโรงพยาบาลเลับงีนข้ามกำแพงไปเอาเอา

มูกบอกลูกบอกว่าพ่อเปิดโบเลยกูจะเอาอุปชาเข้าลไม่อาลงลงลงลทํไอาไเเสียวเสีงไม่เสียเงินไฟใหแปนไได้มันก็ยืนมันิ่งดวะไไปอะไรอะแกไงไม่ไหวแล้วรง